ครับช่วงนี้นะครับพบกับ DJ PU dot com นะครับเรามาเที่ยวกันนะ เรา มาเที่ยวนะ เพื่อฉลอง สามสิบ subscribe ช่อง DJ PU dot com นะครับ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับ อ่าผมก็อยู่ที่เขื่อน อ่างเก็บน้ำ ท่างิ้วนะครับ ที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับ ก็ อืมมันจะมีที่เที่ยวอยู่ชื่อน้ำตกโบสถ์เจ็ดลูกนะครับ ผมก็ไม่รู้ อะไรนะว่าโบสถ์เจ็ดลูกมันคืออะไรนะแต่ว่าน้ำตกผมรู้แน่นอนนะครับ เออ คือว่า คงจะไม่ได้เล่นน้ำนะ เพราะน้ำลึกมากนะ ก็น้ำไหลเชี่ยวนะ อืมใช่ ก็ขอขอบคุณนะด้วยนะครับ ที่ติดตามช่องผมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะยูทูบเบอร์ อยากให้ซาซ่า Channel มาเที่ยวนะ ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมไม่มีอะไรมาก น้ำมันลึกฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ อืม